โอ้ย ยกล้อโชว์พี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 0981523040 นะครับ ตอนนี้ออเดอร์เข้ามามื้อละ ประมาณตีไปเลยครับ เฉลี่ยมื้อละ 2 ถึง 3 คันนะครับ นี่ครับ ออเดอร์เข้ามาทุกมื้อนะครับ มื้อวาน 3 คันนะครับ เข้ามา มื้อนี้อีก 2 คันนะครับ ช่วงนี้ส่วนมากสิเป็นแถวบรบือ แถวร้อยเอ็ด มหาสารคาม เขามาจากจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอไพศาลีนะครับ ที่เขาไปติดอยู่สองกระบอกเมื่อวานนะครับ มื้อนี้ก็ติดอยู่อู่นะครับ 50 แรงคือกันแหละครับ สีเดียวกันเลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็อีก 3 คันที่ขึ้นไปร้อยเอ็ดนะครับ เสลภูมิ แล้วก็เมียวดี แล้วก็อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับผม 50 แรงลวดนะครับ ตัวนี้ครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้คนบ้านใกล้ๆกันนะครับ เพิ่นเอามาติดเลยครับเด้อนี่ตัวนี้ กะประมาณนี้แหละครับผม ติดอยู่อู่กะเฮ็ดเรื่อยๆนะครับ บ่ได้ฟ้าว ตัวนี้กะกระบอกเหลือง สีน้ำเงิน ตัดกันกับสีส้มพอดีเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลย กะคือเก่าเลยพี่น้อง เฮ็ดให้ เพิ่มเติมให้พี่น้องเฮา ขอบคุณนะครับ นี่ก็จะเป็นคอนโทรลนะครับ ตัวนี้ คอนโทรลให้พี่น้อง โยกขึ้นโยกลงนะครับ ตัวนี้ แยกระบบเบิดนะครับ สายไฮดรอลิก เดินสายให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เหลือบ่หลายนะครับ เหลือใส่ตะงามัน โอ้ย สดชื่น สีนะ เอาสีขาวแรปก่อน แล้วใส่แบตทดลองยกนะครับเด้อ สลงสลักนะครับ สลักใหญ่นะครับ ถอดได้ทุกชิ้นนะครับ บ่เชื่อมตัวรถนะครับเด้อตัวนี้ กระจังหน้าก็ยังเปิดได้นะครับ ตัวค้ำหน้าแล้วไปล่ะ แต่ตัวค้ำหน้านะครับ เสร็จนี่กะมื้ออื่นยามแลงก็สิขึ้นของนะครับ ไปคันแรกเสลภูมิ คันที่สองเมวดี คันที่สามไอ้จังหวัดไอ้อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้ เอเล่เอเล่เลยนะครับผม กำลังเฮ็ด อูกับประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อ ฮ้อนพี่น้อง มากับเกียร์เล็ก เอาห่วงมาใส่ป่ะที่นี่ สีงามดีนะครับ สีสวย สีสวย สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น50แรงนะครับเด้อนี่ นั่นก็50แรงนะครับ ครบสาม หนึ่ง สอง มื้ออื่นอีกคันหนึ่งก็แล้วสามคันพอดีนะครับ อันนี้เพิ่นก็สั่งผ้าอยู่ 20 ผืนนี่นะครับเด้อ ตัวนี้ผ้า 20 ผืนนะครับผม บ้านใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยสลับมาเบิ่งนะครับ ตอนเขาเอามาข้างหน้าพี่สุเชน เอามาถนนดำเลย มาแล้ว มาแล้วนะครับ เออ ขูดดิน ขูดดินก่อน ขูดดินก่อน เออ ทำความสะอาดนะอู้ ยกใส่รถตู้รถตัวเชิญ สมมติว่ารถตู้เป็นรถอีแตน ป๋าบ่ต่ำในรถตู้นะ โอ้ ยกล้อโชว์พี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 0981523040 นะครับ ตอนนี้ออเดอร์เข้ามามื้อละประมาณตีไปเลยครับ เฉลี่ยมื้อละ2ถึง3คันนะครับ นี่ครับ ออเดอร์เข้ามาทุกมื้อนะครับ มื้อวานสามคันนะครับ เข้ามา มื้อนี้อีกสองคันนะครับ ช่วงนี้ส่วนมากสิเป็นแถวบรบือ แถวร้อยเอ็ด มหาสารคาม แถวกาฬสินธุ์นะครับ โซนไอ้สระแก้ว ปราจีน กะมีมาเรื่อยๆนะครับ แล้วกะสิเป็นโซนภาคเหนือนะครับเด้อ ที่เฮาติดตั้งกันมานะครับผม ตอนนี้เพิ่นก็เอามาติดตั้งนะครับ แล้วก็รอบต่อไปสิไปเบิ่งพู้นแล้วครับ อยู่พู้นละ จังหวัดไอ้ร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์นะครับ สามคันรวดนะครับ สีเขียวคันหนึ่ง สีส้มสองคันนะครับผม นี่แหละ อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ดึงขึ้นดึงลง เวลาตัวปลด ตัวปลด ดึงเบิ่ง ดึงเบิ่ง ดึงโลด มันบ่ปลดดอก ดึงตึม ดึงตึมโลด ปล่อยเลย ดึงแล้วก็ปล่อยเลย เวลามีน้ำหนักกันนะ